สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกๆท่านนะครับผม พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ อี พี ที่ สามร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันนะครับผม สนใจชื่นชอบพระองค์ไหนโทรสอบถามโทรปิดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับ ก็มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม มาดูพระรายการแรกครับ วันนี้ก็ได้มาแบบ อ่า ไม่เยอะนะครับผม เอามาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อันนี้เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะสติกเกอร์นะฮะสติกเกอร์รูปหลวงพ่อกวยนะฮะ วัดโฆสิตารามสรรบุรี อันนี้เป็นสติกเกอร์เก่านะ นี่เห็นไหมเก่าแล้วก็สภาพแบบสวยเดิมๆเลย นี่ฮะ พี่เพียนใดที่นี่ฮะศรัทธา หลวงพ่อกวยนะฮะลูกศิษย์ลูกหานะครับ นี่เป็นสติกเกอร์นะฮะแปะหน้ารถ บอกตรงเลยว่านี่ครับระลึกถึงหลวงปู่นะครับ หรือหลวงพ่อเนี่ยโอ้โหท่านเมตตาคุ้มครองนะครับนี่ฮะ นี่ครับ วัดโฆสิตาราม หลวงพ่อกวยนะฮะนี่ครับสติกเกอร์อย่างเงี้ยผมว่านี่ฮะหายากแล้วไม่เจอแล้วนะนานๆจะเจอสัก สักแผ่นหนึ่งครับ อันนี้บ้านๆเลยได้มาเอาสามร้อยบาทเอาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะสามร้อยสติกเกอร์หลวงพ่อกวยครับ ต่อไปรายการที่ รายการที่ ที่สองอันนี้เป็นล็อกเก็ต ล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ต ล็อกเก็ตสมเด็จโตเนี่ยผมว่ายุคเก่าเลย เป็นล็อกเก็ตแบบนี่ฮะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้ผมไม่รู้ว่าปีไหน ผมว่าน่าจะเป็นปีหนึ่งกว่าแน่นอนครับ นี่ครับเห็นไหม พุทธจารย์โตนะฮะนี่ครับล็อกเก็ตอย่างนี้น่าสะสมนะเก่าจริงเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม เก่านะครับ อย่างนี้ครับนี่ฮะ สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับพรหมรังสีหรือสมเด็จโตของเรานี่เองนะครับ นี่ฮะสามร้อยครับสมเด็จโตนะสวยล็อกเก็ตเก่าเงี้ยล็อกเก็ตแบบ โบราณเลยนี่ครับสามร้อยบาทรายการที่ อ่าที่สองต่อไปรายการที่สาม ที่สามนี่เป็นนี่ฮะเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ ผิวนี่ม่วงลุ้งเลยนะฮะผิวลุ้งเลยดู หลวงปู่สวงวัด ไผ่พัฒนาครับ วัดไผ่พัฒนานะ ข้างหลังก็จะมีจีวรของหลวงปู่ครับ แล้วผิวพระนี่บอกลุ้งเลยนะฮะเนี่ย คือแบบ ได้มาก็เลี่ยมเก็บเลยนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ รุ่นเศรษฐีอุดมทรัพย์อะไรเนี่ย มีริ้วจีวรมีสายสิญจน์ด้วยครับ นี่ฮะ แสดงว่ารับกับมือหลวงปู่ครับ ดูนะ นี่ฮะหลวงปู่หลวงปู่สวงนะครับ นี่ครับหลวงปู่สวง โอ้โหดู เนี่ย เอียงดูอย่างเงี้ยนะครับ ลุ้งเลยนะฮะลุ้งเลยดูเห็นไหมเนี่ยเดิมๆเลย แล้วดูองค์พระนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ องค์หลวงปู่นะ นั่ง คล้ายๆจะคีบบุหรี่หรืออะไรไหมครับ นี่ฮะ นี่ฮะหลวงปู่สวงครับ ลูกศิษย์ลูกหาไม่ควรพลาดนะลุ้งขนาดนี้ดูนะ ว้ายนี่ฮะ แล้วผิวเดิมๆมาก สวยจริงๆนะฮะอันนี้เอาเอาสี่ร้อยบาทอันนี้ขออนุญาตเปิดสี่ร้อยบาทเพราะว่าสวยแชมป์จริงๆครับหลวงปู่สวงครับ เทวดาเทวดาเดินดินนะฮะหรือเทวดาเล่นดินนะครับนี่ครับเห็นไหม เทวดาเดินดินสุดยอดเลยนะครับนี่ฮะผิวนี่ลุ้งสวยครับพระแท้ๆดูง่ายๆสี่ร้อยบาทรายการที่ที่สามนะ ต่อไปรายการที่สี่ รายการที่สี่ส่วนมากจะได้เป็นแบบพระนี่ฮะ พระ เนี่ยหลวงปู่ หลวงปู่ธรรมรังสีฮะนี่น่าจะเป็นจังหวัดสุรินทร์นะฮะ นี่ครับเห็นไหม รุ่นเสาห้าสวยเดิมๆเลยหลวงปู่ธรรมรังสีนะครับพระสายอีสานพระดี นี่ฮะที่น่าสะสม ไม่แพงนะครับสามร้อยบาทครับอันนี้เอาสามร้อยนะหลวงปู่ธรรมรังสีเนี่ยนี่ครับลูกศิษย์ลูกหาไม่ควรพลาดนะครับน่ารักดีพระอย่างเงี้ยฮะนี่ฮะหลวงปู่ธรรมรังสี น่าจะเป็นสายอีสานหรือสายสุรินทร์เนี่ยนะครับ นี่ฮะจำไม่ผิดนะ นี่ฮะเห็นไหม หลวงปู่ธรรมรังสี จัดไปครับสามร้อยบาทแล้วสวยแชมป์ด้วยนะอย่างนี้ฮะ สามร้อย ต่อไปรายการที่ห้า ที่ห้าผมได้ปกมาฮะปก มีปกใบมะขามเนี่ยได้มาสองสององค์ นี่ครับเขาเรียกสองเม็ดหรือสององค์ก็ไม่รู้สองเม็ดนะมั้งผมคิดว่าน่าจะสองเม็ด นี่ฮะเห็นไหม นี่ครับอีกองค์มีหูครับ อีกองค์ไม่มีหูดูนะฮะเห็นไหม สองเม็ดเนี่ยผมว่าต้องเก่าแน่นอน ดูนะข้างหลังมียัน อีกองค์นะฮะอีกองค์ไม่มียัน ดูนะนี่มียันเสี้ยน ปิ้น นี่ไม่มียันนะ ผมว่าเก่าพอๆกันครับนี่ฮะปกใบมะขามคู่เนี้ยเนี่ยเนี่ยคู่เนี้ย เนี่ยใครรู้ที่จัดไปเลยครับเก่าแบบนี้ดูนะนี่ฮะเห็นไหมครับนี่ครับ อันนี้มีหน้าตาชัด อันนี้ก็นี่ฮะคลาสสิกดี คู่นี้เอาสามร้อยห้าสิบครับปกใบมะขามเก่าๆเนี่ย ดูนะเทียบพิมพ์ดูนะครับนี่ฮะหาที่เอาผมได้มาก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้หาได้อะไรเลยครับ ปกใบมะขาม สามร้อยห้าสิบคู่ รายการที่ห้าต่อไปรายการที่หกเป็นพระปิดตา อันนี้ปิดตาสามเกลอนะ อุ้ยเนื้อนี่เก่าจริงนะครับนี่ฮะเห็นไหม แต่ไม่ไม่รู้ว่าสำนักไหนเพราะว่าพระแต่ละชุดแต่ละที่ได้มาไม่ไม่ไม่เหมือนกัน บางที่ก็รู้ที่บางที่ก็ไม่รู้ที่นะฮะนี่ฮะอย่างเงี้ย เก่าๆเงี้ยดูเนี่ย เอาเป็นว่านี่ครับเนื้อ เนื้อผงผสมดินครับแล้วมีแร่เม็ดกรวดเม็ดอะไรเนี่ยอุ้ยดูมวลสารเขาเนี่ย นี่นี่เห็นไหม ชัดเจนครับนี่ครับเห็นไหมเป็นพระปิดตาสามเกลอฮะดู อย่างเงี้ยเอาเป็นว่าพี่พี่ เอฟ ซี รู้ที่นะฮะหรือชอบความคลาสสิกชอบความเก่าเนี่ยผมเอาสามร้อยครับนี่เห็นไหมหลังนี้แห้งแก๊กเลย มวลสารเยอะมาก เอาสามร้อยบาทเอา สามเกลอเกินละร้อยสามร้อยรายการที่หก ต่อไปรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดอันนี้เป็นนี่ครับ เขาเรียกว่าพระลีลานี่ฮะพระลีลาอัฏฐารสอะไรเนี่ยแต่เป็นของหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะนี่ฮะเห็นไหมจังหวัดสุพรรณบุรี พระนี่ครับหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกไม่ธรรมดานะครับนี่ฮะเห็นไหมเป็นเนื้อตะกั่วนะครับเขาเรียกว่ากำแพงกำแพงนิ้วหรือกำแพงศอกแหละพระลีลากำแพงศอกอะไรเนี่ย อันนี้เขาเรียกกำแพงนิ้วครับนี่ฮะเห็นไหมเพราะว่าไม่ใหญ่ขนาดห้อยคอ นี่ฮะจัดไปครับหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะหาข้อมูลก่อนนะครับก่อนตัดสินใจนะครับผมผมดูพระอย่างเงี้ยแท้แน่นอนครับนี่ฮะเอาสามร้อยบาทเนาะ นี่ฮะผมว่าน่าจะเล่นหากันอยู่นะครับหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกต่อไปรายการที่ ที่แปดที่แปดนี้เป็นสมเด็จอันนี้สมเด็จพูดตรงๆเลยว่าเป็นสมเด็จเกศชโยนะฮะ คือพระเนี่ยเนี่ยร่องรอยการติดคราบอะไรมาไม่รู้แต่ผมดูพิมพ์นะเป็นอกตันนะฮะหกชั้น แล้วดูนะครับเห็นไหมธรรมชาติมากภาพแบบนี้นะคลาสสิกจริง นี่ครับแล้วพลิกด้านหลังนะเขาจะเนื้อหาแบบเนี่ยร่องรอย หนึกนุ่มแล้วก็ร่องรอยการขัดการปาดนะครับนี่ฮะเห็นไหม เอาไปสามร้อยครับผมสามร้อยบาทรายการที่แปด จัดไปครับ ต่อไปรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้านี่เป็น อันนี้สมเด็จ ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่อยงยุทธหรือเปล่าครับนี่ฮะวัดเขาไม้แดงครับเป็นเขาเรียกพิมพ์แบกม่าน มีเกศาด้วยนะนะนี่ฮะ นี่ ข้างล่างจะชำรุดหน่อยนึงแต่นี่ครับเป็นพระที่แบบ เนี่ย แบบ คือพุทธคุณนะครับนี่ฮะพุทธคุณ ดูนะเห็นไหม นี่ฮะจะเห็นเกศาอยู่บริเวณนี้นี่ฮะฝังอยู่ในองค์พระ ร่องรอยพระครูดตัดเป็นธรรมชาติ ถ้าเป็นหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงนะครับจังหวัดชลบุรีเนี่ยโอ้โหผมว่า องค์นี้นี่ปี๊ดเลยนะฮะน่ารักมากแล้วดูนะเป็นพระที่แบบว่า นี่ฮะ สภาพอาจจะ คือ แหมพระบ้านๆนะครับ นี่นะฮะ พระบ้านๆก็ย่อมมีมั่งที่ว่าจะนี่ฮะสึกหรือชำรุด นี่ครับเห็นไหม ตามสภาพตามกาลเวลาครับจะหาสวยๆนี่ก็ แทบจะนี่ฮะน้อยครับ นี่เอาสามร้อยแล้วกันครับอ่ะสมเด็จแบบนี้ฮะแหวกม่านแท้แน่นอน ดูนะเกษา เห็นครับ แล้วดูเนื้อเนี่ยโอ้โหเนี่ยเกษาเห็นไหม เนื้อดีเนื้อเก่าเนื้อสวยจริงๆครับสามร้อยบาทเอาครับ ซื้อพุทธคุณครับผม รายการที่เก้า ต่อไปรายการที่สิบ รายการที่สิบเป็นเอานี่ฮะ อันนี้หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนี่ยเนี่ยเอา คู่นี้เลยนะ หน้าแปะยิ้มเนี่ยรุ่นสอง ดูนะครับอันนี้หน้าแปะยิ้มรุ่นสองดูง่ายครับอันนี้แท้นะแล้วก็นี่ฮะ อันนี้เป็น อ่าปีศูนย์หกเล็ก เหรียญกลมนะฮะนี่ครับบล็อก ห้าหางสั้นนะฮะนี่ฮะเห็นไหมตรงนี้นี่ฮะเห็นไหมครับอันนี้แท้ทั้งคู่เลยดูง่าย หล่อหล่อหน้าแปรยิ้มก็ตอบโคพานนะเป็นรุ่นสองนะ นี่ครับคู่นี้ฮะ คู่นี้เอาแบ่งปันพี่พี เอฟ ซี เลย เอาห้าร้อยห้าสิบครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมห้าร้อยห้าสิบแท้ทั้งคู่นะครับนี่ฮะโอ้โหต้องจัดแล้วฮะห้าร้อยห้าสิบหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมห้าร้อยห้าสิบนะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับคู่นี้นะฮะต่อไปรายการที่ ที่สิบเอ็ดอันนี้เป็นหลวงหลวงพ่อจันทร์วัดโพเกียบนะครับนี่ฮะจังหวัดอ่างทอง เป็นพระเนื้อดินนะสมเด็จเนื้อดิน นี่ครับลองหาข้อมูลก่อนนะครับว่าเล่นหากันหรือเปล่าครับผมได้มาก็ ไม่ได้ เช็คไม่ได้หาไม่ได้หาข้อมูลอะไรเลยครับนี่ฮะเอาเป็นว่าพระแท้ๆเงี้ยลองหาข้อมูลครับเผื่อไปต่อได้ครับวัดโพเกียบนะฮะนี่ฮะหลวงพ่อจันทร์วัดโพเกียบอ่างทองสามร้อยบาทอันนี้เอาสามร้อยนะนี่ฮะสามร้อย โอ้โห รายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสอง สิบสองสมเด็จอันนี้เป็นสมเด็จนะฮะสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับลองพิจารณาดูก่อนนะเขามีคราบอะไรติดไม่รู้ครับนี่ฮะ แต่นี้เป็นพิมพ์ใหญ่จริง นี่ฮะพิมพ์เขาเป็นแบบนี้เลย แล้วดูปั๊บปั๊บนี่ฮะเห็นไหม ด้านหลัง ธรรมชาติเลยเก่าจริงอันนี้เก่านะดูหน่อย นี่นะครับเห็นไหมสามร้อยครับรายการที่สิบสองเอาเป็นว่าชื่นชอบยังไงนะฮะนี่ฮะสุดยอดเลยครับ โทรปิดโทรสอบถามได้สามร้อยบาทครับสมเด็จ รายการที่สิบสองนะครับนี่ฮะ สามร้อย ต่อไปรายการที่สิบสามอันนี้ผมได้นี่ฮะเม็ดแตงมา อันนี้เอาเป็นว่าพี่พี เอฟ ซี ลองพิจารณาดูนะครับเพราะว่าบางสิ่งอย่างเราก็ไม่ไม่เป็นนะฮะนี่ครับเห็นไหมสภาพอาจจะสึกอาจจะใช้มาบ้างครับเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะพลิกปั๊บด้านหลังเห็นไหม นี่ฮะเขาจะเป็นแบบนี้เห็นไหม ดูนะครับสภาพใช้หน่อย เอาสามร้อยแล้วกันครับเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะสามร้อยบาทอันนี้ นี่ฮะลองพิจารณาดูเอานะครับ นี่ฮะเม็ดแตงเขาเรียกหน้าผากสี่เส้นอะไรเนี่ย นี่ครับเห็นไหม นี่ครับเม็ดแตง แล้วดูด้านหลัง นี่ครับเห็นไหมสภาพอาจจะใช้มั่งสึกเกราะเคอะสามร้อยบาทเอาจัดไปฮะนี่ครับเม็ดแตง รายการที่สิบสาม ต่อไปสิบสี่ อันนี้เป็นสมเด็จอันนี้สมเด็จแขนกลมเงี้ยนี่ครับอันนี้ผมไม่ทราบว่าสำนักไหน เอาเป็นว่าเนื้อจัดจริงๆนะดูนะ เนื้อเขานี่ปึ๊กมากนะนี่ฮะเห็นไหม โอ้โหแล้วเนื้อแก่งหนึกนุ่ม แกร่งหนึกนุ่มนะแล้วก็เนื้อแบบโซนนะอู้ยนี่ฮะน่ารักมากผ้าแบบนี้ฮะนี่ฮะเห็นไหม โอ้โห มวลสารดีเอาสามร้อยห้าสิบก็แล้วกันอันนี้เอาสามร้อยห้าสิบนะเอา ขอห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบสี่ ต่อไปสิบห้า สิบห้าสมเด็จพิมพ์ใหญ่อันนี้เป็นพิมพ์ที่แบบ โอ้โห พระสวยจริงๆดูความคลาสสิกขององค์พระเนื้อพระนะ นี่ฮะค่อยๆไล่ นี่เห็นไหมด้านข้างเนี่ยธรรมชาติเลย ดูมวลสารเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเม็ดดำๆเนี่ยใช่เลยครับนี่ฮะเห็นไหมแล้วดูด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้เอาสามร้อยครับรายการที่สิบห้า สามร้อย นี่ฮะพลิกปั๊บ เห็นไหม น่ารักดีนะฮะรายการที่สิบห้า สามร้อยบาทต่อไปรายการที่สิบหก สิบหกผมได้นี่มา นี่ฮะ ผมได้นี่มาเอาเป็นว่ายกคู่ไปเลย อันนี้ใช่ไม่ใช่นะครับเอาเป็นว่าพี่ๆ เอฟ ซี พิจารณาดูก่อนนะครับนี่เห็นไหม นี่ฮะเป็นพระปิดตานะ เนื้อตะกั่วห้าเหลี่ยมเนี่ย แล้วดูนะครับนี่ครับ เห็นไหมข้างหลังนี่โอ้โหปึ๊กมากเลย แล้วอีกองค์นี้ได้เขาเรียกอะไรเม็ดข้าวเม่าหรือเปล่า นี่ฮะพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าดูนะ โอ้คลาสสิกมาก เห็นไหมครับแล้วดูอีกองค์ดูอีกข้างฮะเห็นไหม ลายผ้านี่ดูด้านหลัง เห็นไหมครับ เนื้อตะกั่วเก่าจริงๆนะนี่ขึ้นไข่เลย ไข่คลาสสิกจริงคู่นี้นะฮะเนี่ย เล็กๆน่ารักเนี่ยเผื่อไปเลี่ยมให้ลูกให้หลานครับไว้บูชานะ นี่ฮะรู้ที่จัดไปสามร้อยครับคู่นี้สามร้อยนะนี่ฮะเอาแพ็คใส่ถุงไว้เลยเดี๋ยวหายครับ นี่ฮะสามร้อยครับพระปิดตากับนี่ฮะพระพิจิตรเนี่ย เอาสามร้อยครับรายการที่ อ่า สิบหกนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะต่อไปสิบเจ็ดเป็นสมเด็จอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอ่าอะไรนะ เจ ดี นี่ฮะเป็น เจ ดี อันนี้ จะถึงยุคไม่ถึงยุคเอาเป็นว่า พี พี เอฟ ซี นะฮะพิจารณาดูเอานะครับผมนี่ฮะเห็นไหม อันนี้ผมก็นี่ฮะเอามาให้ ลองพิจารณาดูกันก่อนนะครับแล้วก็ตัดสินใจ นี่ฮะทำการปิดเลยครับผมหรือทำการ นี่ฮะจองขอรูปเพิ่มเติมอะไรทำนองนั้น นี่ครับสามร้อยรายการที่สิบเจ็ด เจ ดี สามร้อยบาทอ่ะจัดไปครับ ต่อไปสิบแปด สิบแปดนี้เป็น พระสมเด็จหลวงปู่เผือกนะฮะข้างหลังเป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะ นี่ออกปีสองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ครับหลวงปู่โตะปลุกเสก นี่นะเป็นหลวงปู่เผือกปีหนึ่งสี่นะครับเป็นพระเนื้อหาค่อนข้างที่ จัดจ้านและเก่าจริงนะฮะอันนี้การันตีเลยแท้ดูง่ายครับเป็นหลวงปู่เผือกนะปีหนึ่งสี่นะครับปีหนึ่งสี่ นี่ฮะแต่ไม่ทานหลวงปู่เผือกหรอกแต่นี้มีพระเกจินะฮะอย่างอาทิเช่นหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ครับสายกรุงเทพปลุกเสกนะ นี่ครับเห็นไหม ปีสองพันหนึ่งร้อยสิบสี่โอ้ปะโถสวยขนาดเลยครับ นี่ฮะเกาขนาดนะครับรายการที่สิบแปดนะสี่ร้อยบาทอันนี้ขออนุญาตเปิดสี่ร้อยนะพระน่ารักดีนะฮะอย่างเงี้ยหายากแล้วไม่เจอนะครับ สี่ร้อย ลองพิจารณาดูก่อนนะครับ ต่อไปรายการที่ ที่ที่สิบเก้า สิบเก้าเป็นหลวงพ่อเงินอันนี้หลวงพ่อเงินดูนะเป็นพระสภาพแบบผิวหิ่งๆหน่อย อาจจะ โดนใช้มามั่งอาจจะแบบ เนี่ยขึ้นคอมาจนแบบ นี่ฮะ สภาพ ผ่านสงครามโลกมาเยอะเลยนะฮะนี่ฮะ เอาเป็นว่าองค์นี้นะครับคลาสสิกดีน่ารักเอาไปสามร้อยครับเอา หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะฮะโอ้โหดู เนี่ยร่องตาท่านเป็นกีบเลยฮะนี่ฮะเห็นไหม ลึกน่ารักดีนี่ครับ สามร้อยครับนี่ครับพระน่ารักอย่างนี้จัดไปครับรายการที่ สิบเก้าต่อไปยี่สิบ ยี่สิบเอา เหรียญดีกว่า อันนี้ผมได้เหรียญสายเมืองนนท์มานะฮะนี่ฮะเป็นเหรียญนี่ครับ ดูนะ พระครูนะฮะนนทกิจ พิสารนะครับปีสองพันร้อยสิบแปดนะฮะอันนี้เป็นเหรียญวัดต้นเชือกนะครับผมจังหวัดนนท์ครับพี่ๆใดอยู่ต้นเชือกนะครับนี่ฮะวัดต้นเชือกเป็นเหรียญแท้ดูง่ายครับปีสองพันห้าร้อยนะฮะ สิบแปดนี่ครับ เป็นเหรียญดูง่ายๆเลยนี่ฮะเป็นเหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบแปดโอ้โหผ้าดีปีลึกนะครับ นี่ฮะ พระครูนนทกิจพิสารนะครับวัดต้นเชือกปีหนึ่งแปดเหรียญแบบนี้นะฮะหายากแล้วไม่ค่อยเจอนะแล้วเหรียญสวยๆเนี่ยอันนี้เอาสี่ร้อยบาทอันนี้ขออนุญาตเปิดสี่ร้อยนะครับเพราะว่าหายากมากนานๆจะเจอสักเหรียญครับนี่ฮะใครที่อยู่สายเมืองนนท์นะครับพี่จ๋าจัดไปครับนี่ฮะวัดต้นเชือกนะหายาก พระดูง่ายๆนะครับวัดต้นเชือกนะฮะสี่ร้อยครับสวยจริงๆน่ารักมากน่าเก็บครับใครที่อยู่เมืองนนท์นะครับต่อไปรายการที่ <coughs> รายการที่ยี่สิบเอ็ดอันนี้เป็นพระสมเด็จ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นสมเด็จเกจิหรือว่าสมเด็จอ่ากรุหรืออะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเป็นว่า ลองดูนะครับเพราะว่าได้มาก็ นี่ฮะไม่ทราบที่มั่งทราบที่มั่งเป็นบาง บางองค์นะฮะนี่ฮะเอาเป็นว่าพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะพิจารณาดูแล้วว่านี่ครับเอ๊ะคุ้นๆอะไรเงี้ย นี่ครับเห็นไหม หรือว่ารู้จักรู้ที่จัดไปสามร้อยรายการที่เอ็ดสมเด็จแบบนี้ผิวหิ่งๆเนื้อจัดจัดจ้านพระสวยๆเงี้ยโอ้โหเนื้อแน่นๆเนี่ย นี่ฮะรู้ที่จัดไปสามร้อยครับ สวยน่ารักดีรายการที่เอ็ด ต่อไปรายการที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเอา เหรียญธรรมจักรเหรียญธรรมจักรอันนี้ดูนะ เห็นไหม โอ้โห อันนี้เอาสี่ร้อยเหรียญธรรมจักรเงี้ยหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูลนะครับนี่ฮะ สภาพอาจจะใช้มาหน่อยดูนะ เนี่ยเอาสี่ร้อยบาท นี่ครับชอบยังไงต่อรองได้นะครับนี่ฮะ นี่ครับผม พระเนื้อเก่าดี รายการที่ยี่สิบสองครับอ่ะแบ่งปันไปพี่ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูนะครับรายการที่ยี่สิบสองต่อไปยี่สิบสาม ยี่สิบสามองค์นี้เลยอันนี้เป็นพระสมเด็จนะ คือผมเห็นปั๊บผมชอบเลยคือความสวยเขาแบบ สวยจริงๆแต่เนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นพระเกจิ ที่ไหนสร้างครับ โอ้โหแล้วพิมพ์มีมิติจริงๆเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยดูนะ เห็นไหม โอ้โหแล้วพระเนื้อสวยจริงๆแล้วดูนะครับเห็นไหมแล้วดูเนี่ย ดูด้านด้านหลังโอ้พระแท้แน่นอนครับแต่เราไม่รู้ว่าเป็นพระเกจิหลวงพ่ออะไรสร้างนะฮะนี่ฮะแต่ดูเนื้อแล้วน่าจะยุคเก่าแน่นอนเพราะมีมวลสารความแห้งนะฮะธรรมชาติดูนะครับเห็นไหม โอ้สวยจริงมากเลยครับนี่ฮะ จัดไปครับ <coughs> สวยๆแบบนี้นะครับ สี่ร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสามดูนะ โอ้โห นี่ฮะแท้แน่นอนครับ โอ้โหดูด้านหลังสี่ร้อยครับน่ารักดี ต่อไปรายการที่ <coughs> ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นี่เป็นหลวงปู่เกิดนะฮะนี่ฮะ นี่ครับหลวงปู่เกิด เขาเรียกว่า มีแร่หลวงปู่จันทร์หลวงปู่เกิดวัดบางเดื่อนะครับอันนี้เป็นแร่ แร่วัดบางเดื่อนะนี่ฮะเป็น พิมพ์เขาเรียกหมวกแก๊ปหมวกแก๊ปอะไรนี่ฮะนี่ฮะ สวยคลาสสิกจริงอันนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบก็แล้วกันเอาหมวกแก๊ปนี่ฮะ หมวกแก๊ปสี่ร้อยห้าสิบอันนี้บางบางเดื่อนะ โอ้โหแต่ถ้าเป็นบางไผ่ไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่ฮะอันนี้เป็นบางเดื่อ หลวงปู่เกิดบางเดื่อนะครับนี่สายเมืองนนท์ไม่ควรพลาดนะครับนี่ฮะจัดไปฮะ สี่ร้อยห้าสิบรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้านี่เป็น นี่ฮะหลวง หลวงพ่อกลวยหนองปิงเนื้ออะไรนะเนื้อผงน้ำมันเอกลักษณ์คือมียันตัวนะอยู่ นี่ฮะอยู่ตรงข้างหลังองค์พระแต่อยู่ที่ใดที่หนึ่งนะครับนี่ฮะอันนี้ติดขอบหน่อย เดี๋ยวดูนะครับสองขอบสวยหนาปึ๊กเนื้อผงน้ำมัน ลองหาข้อมูลก่อนนะครับอันนี้ผ้าผิวหิ้งๆมันบ้านเลย หนองปิงนะฮะหนองปิง พิมพ์หน้าหนูเอาสี่ร้อยห้าสิบบาท สี่ร้อยห้าสิบครับหนองปิงจัดไป รายการที่ห้านะฮะ นี่ครับหนองปิงนะครับนี่ฮะแคปรูปหาข้อมูลก่อนนะครับหนองปิงเห็นไหมพระฟอร์มหนามากสี่ร้อยห้าสิบต่อไปรายการที่ รายการที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกอันนี้เป็นเหรียญนะเดี๋ยวผมขออนุญาต เช็ดกล้องนิดนึงนะครับเพราะว่า กล้องอาจจะมัวๆหน่อย เป็นเหรียญหลวงพ่อเลยนะพ่อสุ่ม พิษณุโลกนะครับนี่ฮะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุ่ม ดูนะ นี่ฮะ พ่อสุ่ม ดูนะครับวัดหลวง นี่ฮะหลวงพ่อสุ่มวัดหลวงนะครับวัดลมอะไรเนี่ยวัดลม ดูนะพระสวยเดิมๆเลย พระดูง่ายๆครับนี่ฮะหลวงพ่อสุ่มวัดลม เป็นปีศูนย์เก้าครับอยู่พิษณุโลกครับดูนะ พระโอ้โหแล้วผิวลุ้งๆเลยนะครับนี่ฮะธรรมชาติแล้วพระสวยด้วย นี่ครับ หลวงพ่อสุ่มวัดลม พระสวยเดิมๆนะฮะหายากมากไม่ค่อยเจอนะครับนานๆจะเจอครับพศสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับพิษณุโลก เนี่ยดูง่ายๆดูครับการแกะ บล็อกดูยันด้านหลังธรรมชาติมากดูเห็นไหม เขาแกะออกมาได้แบบเป็นเส้นแตกโอ้โห แล้วสวยจริงๆนะฮะพระแบบนี้นะ หลวงพ่อสุ่มนะฮะวัดลม สวยคลาสสิกน่ารักดี อันนี้เอา สี่ร้อยห้าสิบครับเอาสี่ร้อยห้าสิบนะรายการที่ ยี่สิบหกต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดหลวงพ่อเงินองค์นี้เอาอันนี้เอา เอาสามร้อยห้าสิบก็แล้วกันครับอันนี้ขออนุญาตเปิดสามร้อยห้าสิบนะเนื่องจากพระนะฮะจมูกท่าน ไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยนะครับแต่องค์พระสมบูรณ์มากๆครับเนี่ยราคาสามร้อยห้าสิบ ผมว่านี่ฮะโอ้โห สุดยอดแล้วครับนี่ฮะเห็นไหม เนื้อหาปึ๊กปักเลยดู โอ้ยนี่ฮะสามร้อยห้าสิบต้องจัดแล้วครับพิมพ์นิยมนะ นี่ใต้ฐานชัดเจนเลย ช่อชนวนนะครับนี่ฮะ แล้วดูนะ นี่ครับติดจมูกนิดเดียวนะครับไม่เป็นอุปสรรคนะครับเพราะว่าองค์พระยังสวยอยู่ สามร้อยห้าสิบจัดไปครับเอารายการที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่แปด ยี่สิบแปดเป็นพระสมเด็จ แน่นมากๆยี่สิบแปดสมเด็จนะครับอันนี้สมเด็จ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ดูนะ โอ้แล้วเนื้อหาพึกปักจริงๆนี่ครับเห็นไหมเนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ ดูนะครับ ความเก่าธรรมชาติเลยอันนี้เอาสามร้อยครับสมเด็จองค์นี้นะเอาสามร้อยบาท ไล่เนื้อให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมเนื้อแห้งดีนะ นี่ครับโอ้โห สมเด็จเก่าแก่เลย นี่ฮะใต้ นี่เห็นไหมด้านข้าง รอยตัดรอยอะไรชัดเจน เก่าแก่จริงสามร้อยครับรายการที่แปด สมเด็จ ต่อไปยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ามาเป็น อันนี้เป็นอะไรเป็น เดี๋ยวขออนุญาตแกะเป็นหลวงพ่อเงินนี่ครับหลวงพ่อเงิน นี่ รายการที่เก้าเป็นหลวงพ่อเงิน นี่ครับเห็นไหม อันนี้หลวงพ่อเงินนะเป็นพิมพ์นิยม ดูเนื้อเขานะขลุกขลักขลักเห็นไหมเนื้อธรรมชาติมากแล้วดูนะครับไปหน้านะฮะดูนะ นี่ครับเห็นไหม โอ้โหคลาสสิกจริงๆนะครับนี่เราพลิกปั๊บด้านข้างด้านหลังเนี่ยธรรมชาติด้านข้างก็ธรรมชาติสวยจริงโอ้โหพาอย่างเงี้ยฮะดู นี่ครับเห็นไหม นี่ฮะแล้วใต้ฐานชัดเจนเลยฮะเห็นไหม นี่ร่องรอยช่อชนวนนะเห็นไหมครับโค้งๆแล้วมีตะไบ เก่าๆให้เห็นนะครับนี่ฮะพิมพ์นิยมตรงนี้มีเนื้อเกิน นี่ฮะ แล้วดูตรงนี้ปลายนะแข้งเห็นไหมปลายปลายเท้าเห็นไหมครับแล้วดูนะฮะนี่ฮะแล้วดูนะนี่เนื้อเกินแล้วก็มือ นี่ครับเห็นไหม พิมพ์นิยมองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทอันนี้เอาสี่ร้อยนะครับสวยคลาสสิกน่ารักดีนะ ต่อไปรายการที่ สามสิบ สามสิบเป็นยี่สิบห้าศตวรรษอันนี้สวยครับเนื้อดินนะ นี่เห็นไหม ดูนะเห็นหน้าตาอยู่นะครับนี่ฮะ เป็นพระดูง่ายครับนี่ครับ เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษข้างหลังดู นี่ชัดเจนเลยนะฮะ เอาสามร้อยห้าสิบพระยี่สิบห้าศตวรรษเอาสามร้อยห้าสิบนะครับเนื้อดินน่ารักคลาสสิกคลาสสิกเนี่ยดู ยันลึกๆเห็นไหมครับเห็นไหมยัน นี่ฮะสามร้อยห้าสิบจัดไปครับรายการที่ สามสิบต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเป็นอันนี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปรุ่นสี่นะฮะรุ่นสี่ นี่ครับรุ่นหนึ่งรุ่นสองโอ้โหเช่าหากันไม่ไหวแล้วครับ ราคาไปขยับไปไกลแล้วนะครับรุ่นสามก็ขยับตามแล้วนะครับอันนี้รุ่นสี่จะถอดโค้ดตรงนี้ฮะนี่ฮะเห็นไหม รุ่นสี่ยังแตะต้องได้อยู่นะครับเห็นไหมครับอันนี้คือรุ่นสี่นะครับนี่ฮะ เป็นจอบหลวงพ่อไปรุ่นสี่นะฮะ นี่ครับหน้าสะสมหน้าเก็บดูใบหน้านะฮะเห็นไหมครับอันนี้คือคราบแป้งเบ้าเดิมๆเลยนี่ฮะแป้งเบ้าเดิมๆเลยนะฮะเห็นไหม ดูนะครับเห็นไหมครับนี่ฮะรุ่นสี่นะครับนี่ครับ ตอนนี้ราคายังจับต้องได้อยู่เพราะว่าไม่แพงนะมีโค้ดเห็นไหมโค้ดต่อไว้นี่นี่ฮะ ดูนะครับอันนี้เอา เอาแบ่งปันพี่ เอฟ ซี เอา เอาห้าร้อยห้าสิบบาทครับห้าร้อยห้าสิบ รุ่นสี่นะครับนี่ฮะผิวเดิมๆแล้วก็เนื้อเดิมๆเลย หลวงพ่อไปรุ่นสี่นี่ฮะ พลิกปั๊บด้านข้างด้านหลัง นี่ครับโค้ดชัดเจน ดูนะ โอ้โหแป้งเดิมๆเลยครับแป้งเบ้าเดิมๆเลย ห้าร้อยห้าสิบรายการที่สามสิบเอ็ดรุ่นสี่ต่อไปสามสิบสอง สามสิบสองเป็นนางพญานี่นางพญา อ่าเนื้อดินนะครับนางพญาเนื้อดิน เป็นพิมพ์ ดูนะฮะพิมพ์เข่าตรง เนี่ยดูนะภาพผิวหิ่งๆเลยอันนี้ขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับดูนะฮะนี่ครับ เห็นไหม มือนี้เหมือนเบ็ดตกกุ้งเลยนะฮะนี่ฮะด้านหลังชัดเจนเนื้อหาปึ๊กปักเลย เอาห้าร้อยบาทอันนี้ขออนุญาตเปิดห้าร้อยนะครับ นางพญานะครับต่อไปรายการที่ สามสิบเอ็ดดูนะสามสิบเอ็ดอันนี้ได้หลวงปู่ทวดวัดพระโคมา ดูกรอบนะเก่าๆนะครับ เอาให้พี่พี เอฟ ซี ได้ดูเลย กรอบเก่ามากครับนี่ฮะ รายการที่สามสิบสาม โอ้โห วัดพระโคดูนะ ผมว่าสวยด้วยพระแบบนี้นะฮะเห็นไหมลึกดูความลึก ดูนะครับนี่ฮะลึกมากแล้วดูนะ นี่ฮะ ดูเนื้อเนื้อว่านนะคลาสสิกเห็นไหมความเก่านี่ฮะพอคอพระโค ดูผิวหิ้ง แล้วดูด้านข้างนะครับเป็น แม่ ดูนะฮะเห็นไหมเป็นเนื้อว่าน ด้านหลังนี่ฮะนิ้วชัดเจน ดูนะครับ เห็นไหม โอ้โห นี่ฮะเนื้อว่านชัดเจนเลยตรงนี้หลุดก็ยังเห็นเนื้อว่านอยู่ นี่ครับ โอ้โหพระโคพระโคเอาหกร้อยบาทอันนี้เอาหกร้อยนะ ดูนะเห็นไหม โอ้โหคลาสสิกน่ารักมากหกร้อยบาทวัดพระโครายการที่สามสามต่อไปสามสิบสี่รายการสุดท้ายครับ สามสิบสี่รายการสุดท้ายนี่เลย อันนี้หลวงพ่อเงินพิมพ์ ขี้ตานะฮะอันนี้เป็นขี้ตาห้าชาย ดูนะครับเห็นไหมใบหน้า ยิ้มจมูกแล้วก็ดูนะครับขี้ตานะฮะลึกๆแล้วดูนี่ฮะห้าชาย นี่ครับเห็นไหม นี่ครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ห้าชายอ้วนๆตึบๆโลหะเก่าๆนะฮะ นี่แล้วพลิกปั๊บด้านหลังใต้ฐานเนี่ยชัดเจนเลย เดี๋ยวเอาสี่ร้อยบาทแล้วกันครับอ่ะสี่ร้อยนะฮะ สี่ร้อยบาทหลวงพ่อเงินขี้ตาห้าชายน่ารักมากแล้วดูนะครับล่ำบึกเลยหาไม่เจออีกแล้วครับสวยๆแล้วหน่อย นี่ฮะเห็นไหม โอ้สุดยอดเลยครับนี่ฮะจัดไปครับห้าชายสี่ร้อยบาทรายการสุดท้าย ก็ประมาณนี้ครับผม หากพี่ใดครับสนใจหรือว่าชื่นชอบภาพตรงไหนนะฮะ เราก็โทรมาคุยกันหรือโทรมาขอรูปเพิ่มเติมได้หรือโทรมาปิดกันได้ครับนี่ฮะโจแจนพระเครื่องนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ